อริยสาวกรู้ความเกิดและความดับของโลกอย่างไม่มีที่สงสัย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรมีอะไรจึงมีหนอ เพราะอะไรเกิดขึ้นอะไรจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรมีนามรูปจึงมี เพราะอะไรมีสลายตนะจึงมี เพราะอะไรมีผัสสะจึงมี เพราะอะไรมีเวทนาจึงมี เพราะอะไรมีตัณหาจึงมี เพราะอะไรมีอุปทานจึงมี เพราะอะไรมีภพจึงมี เพราะอะไรมีชาติจึงมี เพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะวิญญาณมี นามรูปจึงมี เพราะนามรูปมี สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะมี ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะมี เวทนาจึงมี เพราะเวทนามี ตัณหาจึงมี เพราะตัณหามี อุปทานจึงมี เพราะอุปทานมี ภพจึงมี เพราะภพมี ชาติจึงมี เพราะชาติมี ชรามรณะจึงมี ดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรไม่มี อะไรจึงไม่มีหนอ เพราะอะไรดับ อะไรจึงดับ เพราะอะไรไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี อุปทานจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะอะไรไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ เพราะวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะสลายตนะไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะผัสสะไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะเวทนาไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะตัณหาไม่มีอุปทานจึงไม่มี เพราะอุปทานไม่มีภพจึงไม่มี เพราะภพไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะชาติไม่มีชรามรณะจึงไม่มีดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมดับด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ประจักษ์ถึงเหตุเกิดและความดับแห่งโลกตามที่เป็นจริงอย่างนี้ในการใด ในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนี้ว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ว่าผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ว่าได้เห็นพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ว่าผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลสดังนี้บ้าง ว่ายืนอยู่จดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง ดังนี้แล